พี่ติ๊กขาในฐานะเป็นแบบผู้จัดด้วยนักแสดงนำด้วยวันนี้เป็นไงบ้างคะจะมาแบบได้ดูกันแล้ว
วันนี้คือตื่นเต้นมากเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ถือว่าเป็นงานชิ้นใหม่ๆที่เราได้มีโอกาสได้ทำนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย เราสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือ นักแสดงทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติกับละครเรื่องลมพัดผ่านดาวนะครับแล้วก็เราถือว่าเราได้นักแสดงทั้งแบบ เก่งๆทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็ กับในเรื่องของบทประพันธ์นะครับที่เราได้รับเรื่องนี้แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ได้ทำเป็นละครนะครับจากบทประพันธ์เรื่องลมพัดผ่านดาวครับ
ค่ะ กลับมาช่อง7ครั้งนี้เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ความรู้สึกในคราวนี้ก็จากย้อนกลับไปเนี่ยครับเราไปในฐานะนักแสดงนะคะแต่ว่ามาคราวนี้เนี่ยเราก็มาในฐานะผู้จัดละครบวกกับ นักแสดงด้วยเหมือนกันก็ถือว่าเป็นการทำงานอีกก้าวหนึ่งนะครับที่เราได้รับโอกาสดีๆจากทางช่อง7ค่ะ
น้องเข้มถ้าได้ดูโปรโมทก็จะเห็นน้องเข้มแบบว่าแน่นๆเลยจุกๆเรื่องนี้นะหล่อมากอะไรเงี้ยหลายคนก็
ครับ ขอบคุณพี่ติ๊กครับที่ตัด teaser ผมออกมาเยอะมากนะครับ ดีใจครับก็ยังคงตื่นเต้นอยู่ครับสำหรับละครเรื่องนี้ตั้งแต่ในช่วงถ่ายแล้วก็จะ on air ละ ตื่นเต้นครับ
ค่ะก็มีซีนกับพี่อ้ำเยอะๆแบบตามที่โปรโมทเลยใช่ไหมคะ
ครับพี่ติ๊กซ่อนฉากเซอร์ไพรส์ไว้เยอะมากครับ นอกจากในนั้นซึ่งผมไม่กล้าที่จะพูดอะไรเพราะว่ากลัวมันไม่ตรง
มันเยอะ
ใช่มันเยอะมากจริงครับเยอะมากจริง
ค่ะ
ท่านอื่นอ่านไล่จากพี่เจี๊ยบก่อนก็ได้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็ดีใจมากนะคะที่ลมพัดผ่านดาวจะได้ on air แล้วเพราะว่าเห็นความตั้งใจของคุณผู้จัดมากๆเขาดูแลทุกขั้นตอนดูแลบทแล้วก็ดูแลพวกเราที่อยู่ในกองด้วยบางทีก็แบบต้องเต้น TikTok เราก็ให้ร้องเพลงให้ทำหลายๆอย่างแต่ว่าเขาตั้งใจแล้วก็เวลาแบบมี ฉากอะไรที่สำคัญอย่างเงี้ยเราก็จะต้องไปถามเขาแล้วเขาก็จะแบบ
ก็ตอบไม่ได้
ไม่ใช่ <laughs> คือเขาก็จะแบบเล่าให้เราฟังทุกอย่างแล้วก็คุณติ๊กเนี่ยนอกเหนือจากเป็นผู้จัดที่ตั้งใจก็ไปปรึกษาเขาเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกันได้แบบกลับมาเล่นละครคู่กันอีกครั้งแล้วก็เล่นด้วยกันแล้วก็สบายใจแล้วก็ทุกๆคนด้วยค่ะก็จะมีตัวละครลับด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ติ๊กกับพี่เจี๊ยบกี่ปีคะที่แบบ
โอ้โห20 19 19 ปี
ใช่นะน่าจะประมาณนั้นนะคือไม่ว่า จะติ๊กกับโสภินภาหรือว่าติ๊กกับพัชราภาอย่างเงี้ยคือแบบ
18 19
โอ้โหแบบมีแบบ10ปลายๆถึง20อะไรอย่างเงี้ยเลยฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะกวนทางฝั่งสองสาวทางนี้ก่อนนะคะ
นี่สองสาวนี่พี่ดีกับพี่ใหม่นี่คือแบบในเรื่องนี่คือสีสันมากๆเลยนะคะ
นี่เดี๋ยวไม่
สีขนาดไหนดูปากสิคะ
ดาว TikTok ประจำกองครับ
พี่ดีนี่สีสันสุดแล้วจี๊ดสุดแล้วค่ะในเรื่องนะคะเป็นเขาเล่นเป็นตัวของตัวเองอ่ะคิดดู
ขอบคุณค่ะ
ไม่ซึ่งจะบอกว่าใน
ลุคแบบลุคนี้เลยใช่ไหมคะลุคสวย
โอ้ยหนักกว่านี้ค่ะ อันนี้คือแบบว่าเขาเรียกอันนี้แบบว่าแค่แบบว่าของโชว์นะ ของจริงอยู่ใน store อีกเพียบค่ะ
นี่
คือในเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วตัวละครที่พี่ดีเล่นเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่พี่ดีเล่นเนี่ยก็นึกไม่ออกว่าจะเป็นใคร
ใช่ไหมคะ
แล้วก็รวมถึงในทุกๆคนด้วยนะครับ คือเรารู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
เออเรา cast คนที่แบบได้เหมาะกับตัวละครนั้นๆ มากเลยอะ
ดีใจค่ะดีใจ
คนทางฝั่งน้องมิวบ้างเป็นไงบ้างคะร่วมงานกับผู้จัดหล่อ
ครับ เขินเขินครับเขินเพราะว่าต้องเข้าซีนกับพี่ติ๊กค่อนข้างเยอะครับ ก็เลยเขินแล้วก็ตอนแรกก็เกรงด้วย คือไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเขาเป็น
เขินบทหรือว่าอะไร
เขาเป็นพระเอกของประเทศไทย
โอ้โห
ผมต้องเข้ากับเขาผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงดีตอนแรกครับแต่พี่ติ๊กเขา nice มากๆแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ แล้วก็อาจจะพูดอะไรมากไม่ได้
ครับผม
เพราะว่าโดนสั่งมาไม่ให้พูด
ครับแต่ตอนนี้ติ๊กเริ่มเขินแล้วฮะ
น้องๆทางเซตนู้นเป็นไงคะร่วมงานกับโอ้โห
ค่ะ ก็วันแรกจำได้เลยว่าโทษนะคะ ตอนแรกจำได้เลยว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเจอทั้งพี่อ้ำพี่ติ๊กแล้วก็ มีทุกคนในกองก็คือมีแต่ตัวใหญ่ตัวท็อปทั้งนั้นเลย แล้วก็หนูจะเป็นเลขาของพี่ดี้ค่ะ การแต่งกายแล้วก็สีปากท่าทางอะไรอย่างงี้ก็จะคล้ายๆกัน
หน้าก็เริ่มคล้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
เอางั้นอ้ำเป็นเลขาพี่พี่ก็ขายอ้ำเลย
อันนี้นอนเดี๋ยวจะบอกความลับอย่างหนึ่งนะคะ ว่าอยู่ในวงการนี่มาชาติเศษแล้วนะคะ ไม่เคยได้เจอทั้งตัวจริงอ้ำนะคะ แล้วก็ไม่เคยได้เล่นละครร่วมกันเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะพี่ติ๊กเรียกมาเล่นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้เจออ้ำค่ะ ตัวเป็นๆแบบดีใจมากเลยนะคะ อึ้มได้เจอกับอ้ำแล้วอึ้มกับอ้ำก็เข้าฉากกันตลอดเลยอะค่ะแบบมีความสุขมากขอบคุณนะคะ ที่พาให้มาเจออึ้มกับอ้ำได้มาเจอกัน
ค่าตัวไม่อยากได้เลยเนี่ย
อันนี้ก็เกินไปเพื่อน
แล้วฝั่งนู้นเป็นไงบ้างคะก็พี่โน้ตด้วยเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
สบายครับเด็ก
นี่ต้องบอกว่านี่ทั้งสาวแบมนี่นะครับก็ถือว่าแบบพลิกบทบาทนะคะ
ค่ะ <laughs> ก็จะในเรื่องก็จะค่อนข้างแตกต่างกับตอนนี้นิดนึง แต่ว่าตั้งแต่แรกที่รู้ว่าได้เล่นเรื่องนี้ก็คือเหมือนทุกๆคนเลยค่ะ คือตื่นเต้นมากเพราะว่ารู้ว่าแบบมีพี่อ้ำแล้วก็มีพี่ติ๊กแล้วก็มีเข้มอีก แล้วก็บรรยากาศในกองก็ค่อนข้างสนุกค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ <laughs> ใช่ค่ะ
พี่โน้ตพูดนิดนึงก็ได้
พี่โน้ตออกจากพี่โน้ตนี่ออกจากป่ามาให้เลยนะฮะ
คำถามคืออะไรครับ คุณแจ็คกะลีนครับ
ค่ะพูดชื่อด้วย
ครับ สวัสดีครับ
ร่วมงานกับพี่ติ๊กเป็นไงบ้างคะแบบ
สนุกมากครับ ดีครับ ได้ร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์หลายท่านเลย ตื่นเต้นครับ ผมน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวครับ ล้อเล่นครับคือดีมากๆครับ แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งว่า part ผมมันจะเหมือนไปอยู่ในอีก location ไม่ค่อยได้เจอใครครับ แต่รอติดตามผลงานทุกคนครับ
เรื่องนี้มีแต่หนุ่มหล่อ
อันนี้มีเดี๋ยวมีเด็กเจ้อีกคนนึงมีเด็กเจ้อีกคนนึง
เด็กบ้านพี่ติ๊กเลย
ๆมาตรงนี้เลยค่ะ
เด็กเจ้อีกคนนึง
ค่ะเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกนะคะเอาเลยค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับทีมแบบเป็นโปรเจกต์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็ได้เจอกับพี่ๆนักแสดงที่แบบเราเคยดูเขาผ่านทีวีหลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามละครด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างคะพี่ดีเป็นไงบ้างคะน้องเขาแววจะดังไหมคะ
โอ้โห อันนี้แน่นอนเลยค่ะนะคะเกณฑ์นอบน้อมถ่อมตนอุ้ยยังหวานอยู่เลยนะคะ อุ้ยไม่ใช่ค่ะอย่าแบบว่าอนาคตรุ่งเรืองแน่นอน เรื่องนี้ทั้งเรื่องเลยค่ะพระองค์พระเอกเนี่ยโอ้ยนะน้องเข้มน้องเข้มเนี่ยโอ้ยไปกองทีไรนะป้าก็กระชุ่มกระชวยโอ้โห
แก้วใส่ลูกเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้อ่ะ
ค่ะก็เรื่องนี้ได้เล่นเป็นเลขาพี่อ้ำค่ะ ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยเจอพี่อ้ำเหมือนกันเคยเห็นแค่ผ่านๆแต่ไม่เคยคุย พอมาเจอพี่อ้ำพี่อ้ำก็แบบจำได้ ก็ดีใจค่ะ แล้วที่ดีใจที่สุดก็พี่ติ๊กเพราะหนูอ่ะเคยเจอพี่ติ๊กตอน 12 แล้วพี่ติ๊กจำได้
12
ใช่ ตอนนั้นพี่ติ๊กเล่นบวงสรวงหนังพร้อมกันค่ะ แล้วพี่ติ๊กจำได้ว่าพี่ติ๊กอุ้มแล้วเป็นเด็กฝรั่ง ใช่แล้วตอนนี้พี่ติ๊กจำได้หนูก็ดีใจมากเลย แล้วก็แบบมีความสุขสนุกสนานค่ะอยู่ในกองถ่ายพี่อ้ำก็เลี้ยงดีพี่ติ๊กก็ชอบแบบมาถามคำถามแปลกๆกับหนูตลอดๆแบบว่าหนูชอบอะไรทำอะไรอะไรเงี้ยเหมือนเขาแบบน่าจะอยากรู้ว่าทุกคนแบบมีความสุข
คำถามแปลก
happy ดีไหมอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ดีใจมากแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ เพราะว่ามันสนุกมันน่ารักมันกลมกล่อมค่ะ
ไหนๆพูดถึงพี่อ้ำให้พี่ติ๊กเป็นตัวแทนไหมพูดถึงความน่ารักของอ้ำพัชราภาเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะกลับมาในรอบนี้
ก็ผมรู้สึกว่าอย่างพัชราภาเนี่ยครับเราได้เจอกัน เมื่อก่อนหน้านั้นนะกับตอนนี้เนี่ยผมว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับเรื่องของ มิตรภาพต่างๆ แล้วก็ การพัฒนาการเรื่องฝีไม้ลายมือของการทำงานของเขาเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เนี่ยโหคืออ้ำเล่นดีมากนะครับพัชราภาเล่นดีมาก นะครับต้องแบบสุดยอดเลย
ให้ผู้จัด spoil นิดนึงแล้วกันค่ะแบบมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรลงคะ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับแล้วก็เราจะให้สไตล์ของละครเรื่องนี้ว่าเป็นดราม่าเป็นโรแมนติกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะทันสมัย กับเหตุการณ์กับคนในยุคสมัยนี้นะคะแล้วก็ เราคิดว่ามันเป็นความรักที่ไม่มีผิดไม่มีถูก มันอยู่ที่ว่า เราจะเลือกอะไรแบบไหนมากกว่ามันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับแล้วก็แต่เรื่องความรักนี้เนี่ยมันมี ปัจจัยหลายอย่างเป็นตัวที่ จะเข้ามาในส่วนของชีวิตของเขาในเรื่องของสังคม ครอบครัวญาติพี่น้องต่างๆ ซึ่งปัจจัยต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะรับฟังหรือว่าเราจะ เดินตามทางที่เราต้องการนะคะเป็นเรื่องความรักครับ ลมพัดผ่านดาวก็คือในเรื่องลมก็คือวายุ นะครับ ดาวก็คือ ดาราชาก็คือพัชราภา ครับ
ค่ะก็ ฝากถึงแฟนๆกันนะคะเริ่มตอนไหนเป็นช่วงเวลาใหม่ของช่อง7ด้วย
เป็นครั้งแรกนะครับเป็นช่วงเวลาใหม่ของช่อง 7 ที่ตอนนี้เนี่ยจะออกอากาศในทุกๆวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับเวลา สองทุ่มครึ่ง แล้วก็ผมคิดว่าเวลาที่ออกอากาศเนี่ยประมาณสัก1 ชั่วโมงเนี่ยกำลังพอดี
ค่ะ
ดูแล้วกำลังแบบกำลังอิ่มนะครับแล้วก็จะได้ติดตามต่อในวันต่อๆไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับนอกจากนักแสดงแล้วเนี่ยครับผมเองก็ต้อง ขอขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณทางช่อง 7 ขอบคุณทีมงานที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับผมในคราวนี้นะครับ มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเกิดขึ้นเป็นผลงาน ชิ้นนี้ได้นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เราใช้เวลาถ่ายทำก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควร นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ทุกๆคนจะได้ชมแล้ว ก็หวังว่าทุกๆคนจะสนุกกับการรับชมลมพัดผ่านดาวค่ะ
เริ่มวันที่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะเริ่มวันที่ 6 กันยายน
ตอนแรก
2566 ค่ะ
ทำไมอะคะ
เกรงครับเกรงครับตื่นเต้น ยิ่งฉากโรแมนติกหลาย ๆ ฉากก็
ทำอะไรบ้างคะฉากโรแมนติก
เกาหลัง
เราพูดได้ไหมว่าจูบกันแต่ว่าพูดไม่ได้ใช่ไหมครับ
พูดมาแล้วลูกพูดมาแล้ว
เดี๋ยวไปขยี้ตอนสัมภาษณ์แยก
ครับครับตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น